สวัสดีค่ะนักเรียนวิชาคณิตศาสตร์วันนี้นะคะ ยังอยู่ในเรื่องของการบวกการลบจำนวนคละนะคะ แต่วันนี้จะเป็นการบวกการลบจำนวนคละ ที่มีหลายๆจำนวนนะคะ การบวกการลบจำนวนคละเนี่ยอาจทำได้โดยการเขียนจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกินก่อนนะคะ แล้วจึงหาผลบวกหรือลบ ถ้ากรณีมีวงเล็บนะคะ ต้องหาผลบวกหรือว่าผลลบในวงเล็บก่อนนะคะมาดูตัวอย่างแรกเลยนะคะ2เศษ2ส่วน3บวกกับ3เศษ1ส่วน6ลบกับ4เศษ5ส่วน12นะคะ ข้อนี้นะคะไม่มีวงเล็บนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถลบจากซ้ายไปขวาได้เลยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะมาลบ หรือว่าบวกเนี่ยเราต้องแปลงจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกินก่อนนะคะ2เศษ2ส่วน3นะคะ ก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษเกินได้ โดยนำ2คูณกับ3นะคะ ได้6บวกกับตัวเศษ2ก็เป็น8นะคะ จะได้เป็นเศษ8ส่วน3ถัดไปเร็วเลยนะคะ6คูณ3ได้18บวกอีก1เป็น19ส่วน6นะคะ ลบกับ4คูณ12เป็น48บวกอีก5นะคะ เป็น53ส่วน12นะคะ จากนั้นจะอยู่ในรูปของการบวกการลบเศษส่วนนะคะ การบวกการลบเศษส่วนเนี่ยเราก็ต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะ ถึงจะนำตัวเศษมาบวกหรือว่ามาลบกันได้นะคะ นั่น หมายความว่าเราก็ต้องนำ3 6 แล้วก็12เนี่ยไปหาครน นะคะ3 6 12ใช้3นะคะ3หาร3ได้1ครั้ง หาร6ได้2ครั้ง หาร12ได้4ครั้งนะคะ จากนั้นหารต่อ ใช้2หารนะคะ หาร2ได้1ครั้ง หาร4ได้2ครั้งนะคะ จากนั้นครนของเราก็คือ3คูณ2คูณ2นะคะ3คูณ2คูณ2ก็ได้ผลลัพธ์เท่ากับ12แสดงว่าครนของเราเนี่ยคือ12เราต้องทำตัว ส่วนให้เท่ากับ12นะคะ ทีนี้เศษ8ส่วน3นะคะ เราก็หาจำนวนที่มาคูณกับ3แล้วได้12จำนวนนั้นคือ อะไรคะ 4 นะคะ ถัดไป บวกด้วยเศษ 19 ส่วน 6 นะคะ หาจำนวนที่มาคูณ 6 แล้วได้ 12 จำนวนนั้นก็คือ 2 ลบกับเศษ 53 ส่วน 12 ตัวนี้ส่วนเป็น 12 อยู่แล้วนะคะ เราก็เขียนไว้เหมือนเดิม ถัดไปหาผลคูณ 8 คูณ 4 ได้ 32 นะคะ ส่วนด้วย 12 บวกกับ 19 คูณ 2 ได้ 38 นะคะ ส่วนด้วย 12 ลบกับ 53 ส่วน 12 นะคะ เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วนะคะ เราก็นำตัวเศษมาบวกกันได้เลย 32 บวกกับ 38 นะคะ ก็จะได้ 70 70 ไปลบกับ 53 นะคะ ก็จะเหลือ 17 ส่วนด้วย 12 นะคะจากนั้นเศษ 17 ส่วน 12 เนี่ยยังเป็นเศษเกินอยู่นะคะ เราจะต้องจัดให้อยู่ในรูปอย่างง่ายก่อนนะคะ โดยการเขียนเศษ 17 ส่วน 12 ให้อยู่ในรูปของจำนวนคะ12 หาร 7 ได้ 1 ครั้งนะคะ ได้ 12 ลบกันเหลือ 5 ก็จะได้ 1 เศษ 5 ส่วน 12 นะคะ เราก็ตอบได้เลยนะคะ เอาจำนวนคละมาตอบนะคะ นี่ไปดูตัวอย่างข้อที่ 2 กันเลยนะคะ 2 เศษ1ส่วน4บวกกับ1เศษ3ส่วน5ลบกับ1เศษ3ส่วน20นะคะ ข้อนี้มีวงเล็บนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อน ก่อนอื่นเราจะต้องแปลงจากจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกินก่อนนะคะ2คูณ4เป็น8บวกอีก1เป็น9นะคะ จะได้เศษ9ส่วน4 1คูณ5เป็น5บวกอีก3เป็น8นะคะ ได้เศษ8ส่วน5อย่าลืมใส่วงเล็บนะคะ ลบกับ1คูณ20ได้20นะคะ บวกกับ3เป็น23ส่วนด้วย20จากนั้นหาผลลัพธ์ในวงเล็บ แต่ในวงเล็บเนี่ยตัวส่วนของเราคือ4กับ5 นะคะ เราจะต้องหาคอรนอของ 4 กับ 5 แน่นอนว่า 4 กับ 5 ไม่มีจำนวนใดที่หารทั้ง 2 ตัวนี้ได้ลงตัวนะคะ เราก็นำ 4 กับ 5 เนี่ยมาคูณกันได้เลย เพราะฉะนั้นคอรนอของ 2 ตัวนี้ก็คือ 20 นะคะ หาจำนวนที่มาคูณ 4 และได้ 20 จำนวนนั้นก็คือ 5 นะคะ บวกกับเศษ 8 ส่วน 5 หาจำนวนที่มาคูณ 5 แล้วได้ 20 จำนวนนั้นก็คือ 4 นะคะ อย่าลืมใส่วงเล็บด้วยนะคะ ลบกับเศษ 23 ส่วน 20 จากนั้นหาผลลัพธ์ในวงเล็บค่ะ 9 คูณ 5 เท่ากับ 45 ส่วนด้วย 20 บวกกับ 8 4 32 นะคะ ส่วนด้วย 20 ลบกับเศษ 23 ส่วน 20 นะคะ จากนั้นหาผลลัพธ์ในวงเล็บ 45 บวกกับ 32 ก็จะได้ 77 นะคะ เศษ 77 ส่วน 20 ลบกับเศษ 23 ส่วน 20 นะคะ ลบกันก็จะเหลือ 54 ส่วน 20 จากนั้นนะคะ เศษ 54 ส่วน 20 ก็ยังอยู่ในรูปของเศษเกิน เราก็ต้องแปลงให้อยู่ในรูปของจำนวนคละนะคะ 20 หาร 54 ได้ 2 ครั้งนะคะ ลบแล้วเหลือ 14 เศษ 20 นะคะ แต่ทีนี้ตรงเศษ 14 ส่วน 20 เนี่ย มันยังมีจำนวนใดๆที่สามารถหาร 14 และ 20 ได้ลงตัวนะคะ ยังมีแม่ 2 หรือ 2 เศษ 7 ส่วน 10 นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบคือ 2 เศษ 7 ส่วน 10 เสร็จแล้วมาดูภาระงานของวันนี้กันนะคะ ให้นักเรียนแสดงการหาคำตอบนะคะ ของการบวกหรือการลบจำนวนคละเนี่ยมีทั้งหมด 4 ข้อนะคะ ให้นักเรียนทำลงในสมุดนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ